สวัสดีครับ ร้าน Montree Electric นะครับ วันนี้จะมารีวิวตู้ควบคุมโซลินอยด์วาล์ว4โซนนะครับตู้นี้จะคุมอยู่ที่ 2 แรงม้านะครับ คุมที่ 2 แรงม้า ตู้นี้จะเป็นการดัดแปลงนะครับจากตู้เดิมที่ ใช้ระบบ ตัว timer อย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็คือจะพ่วงของตัวมือถือเข้าไปด้วยนะครับ หน้าตู้นะครับ หน้าตู้ก็เป็นตัว power นะครับโชว์แรงดันนะครับ ถัดมาข้างล่างก็คือจะเป็นตัว solenoid valve นะครับ อันนี้จะเป็นของชุดปั๊มน้ำนะครับ อันนี้คือ สถานะ alarm นะครับเพิ่มฟังก์ชันขึ้นมานะครับ แล้วก็ ถัดมาข้างล่างก็คือจะเป็นตัวปุ่ม emer ปุ่มฉุกเฉินนะครับ กรณีไฟฟ้าลัดวงจรนะครับ ก็คือกดปุ่มนี้ได้เลย นะครับ ก่อนภายในตู้ครับผม ก็ เหมือนเดิมครับผมมี main นะครับ มี main มี เกอร์ control นะครับ แล้วก็ตัว ป้องกันไฟตกไฟเกินนะครับ ตัวนี้โชว์ แรงดันให้เราด้วยนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็น magnetic นะครับ timer หน่วงปั๊มนะครับ อันนี้หน่วง flow นะครับ ตู้ใบนี้ก็คือจะไม่มีระบบ restart ให้ auto นะครับ ก็คือถ้าน้ำไม่ขึ้นหรือ น้ำไม่ผ่านตัวใบพายนะครับ ก็คือจะตัดการทำงานเลยนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นเพิ่มขึ้นมานะครับ เพิ่มขึ้นมาสำหรับผ่านมือถือนะครับ อันนี้ก็เป็นตัว timer นะครับ relay control นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหม้อแปลงแปลงไฟ 220 เป็น 24 โวลต์จ่ายให้ตัว วาล์วนะครับ จุดต่อนะครับผมตัว power นะครับ ไฟบ้าน LN ต่อเข้าตรงนี้นะครับ ปั๊มน้ำ UV ครับผม ตรงนี้ นะครับ output วาล์วนะครับผม24 โวลต์ AC 1ถึง4โซนนะครับนี้เป็น ไฟลบไฟบวกนะครับ24 25 26 27 ก็คือต่อได้เลยตรงนี้นะครับ ถัดมาคือจะเป็นตัว flow switch นะครับ flow switch ตรวจจับน้ำในเส้นท่อนะครับ ก็คือต่อตรงนี้นะครับ อันนี้ตัว pressure ตรวจจับแรงดันในเส้นท่อนะครับ อันนี้เป็นตัว rain sensor ก็คือ จับปริมาณน้ำฝนนะครับ ก็คือต่อตรงนี้นะครับ ต่อตรงนี้ โอเค เดี๋ยวลอง test การทำงานดูคร่าวๆนะครับผมon breaker control ขึ้นนะครับผมกรณีที่เรา service ตู้หรือมีการซ่อมแซมตู้นะครับ ถ้าเราอยากจะ test ในส่วนของวงจร power เราไม่ต้อง on breaker main ก็ได้นะครับon breaker control ขึ้น นะครับ ระบบก็จะทำงานนะครับ ระบบก็จะทำงานเหมือนเดิม หน้าตู้นะครับ หน้าตู้ก็คือตรงนี้ จะไม่มี โหมด auto หรือ manual ของวาล์วนะครับ ก็คือถ้ากรณีที่ auto ก็คือบิด selector switch ของวาล์วมาที่ off นะครับทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ถ้าต้องการ manual นะครับ ก็คือเรา manual ได้เลยนะครับ 4 โซน นะครับ ปั๊มเปิดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ในส่วนของ manual นะครับ manual ปั๊ม manual วาล์วนะครับ manual ปั๊ม manual วาล์วก็ประมาณนี้ครับผม ถ้าเราต้องการ auto นะครับ แล้วก็บิดมาที่ off นะครับ รอคำสั่งจากตัวSonoff ผ่านมือถือหรือว่าจากตัว timer เองนะครับบิดไปที่ auto นะครับ บิดไปที่ auto อันนี้ผมจะ test ในส่วนของ timer นะครับส่วนที่1นะครับ โอเค timer on นะครับผม timer on นะครับ ปั๊มอยู่ในโหมด auto เห็นไหมครับ run นะครับผมปั๊มทำงาน นะครับ timer นะครับตรวจจับน้ำไม่ได้นะครับ ผมก็คือตัดเลย นะครับ ตัดเลยก็คือจะไม่มีการ re นะครับ ไม่มีการ reset ให้เรานะครับ ผมโชว์สถานะ ปัญหาให้เราดูว่าปั๊มมีปัญหาหรือปั๊มดูดน้ำไม่ขึ้นนะครับ flow ตรวจจับไม่ได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของ ตัดการทำงานนะครับ กรณีน้ำไม่ไหลนะครับ กรณีน้ำไม่ไหล โอเค ถ้าเกิด ถ้าเราต้องการจะ reset ตัวนี้นะครับ ก็คือให้บิดมา off นะครับบิดมา off นะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ก็คือ timer ยังทำงานอยู่เนาะก็คือโซนที่ 1 มันก็เลยทำนะครับ ถ้าเราต้องการ confirm อีกครั้งหนึ่งว่าน้ำหรือปั๊มมีปัญหาไหมคือบิดมา auto นะครับ T1เห็นไหมครับ T1ก็จะนับเวลานะครับ อันนี้เป็นของตู้เดิมของลูกค้านะครับ ผมก็คือไม่มีตัวเลขนะครับ จะยนให้ T2 T2นับนะครับถ้าเกิดน้ำผ่าน ที่ใบพายนะครับ timer ก็จะไม่ตัดแล้วนะครับ ระบบ ก็จะทำงานปกตินะครับ ก็คือไม่ตัด นะครับ ผมก็จะทำงานปกติ เกิดกรณีที่ 2 เกิดปั๊ม ทำงานปกติใช่ไหมครับ แต่บังเอิญ solenoid valve ไม่ทำใช่ไหมครับ solenoid valve มีปัญหาใช่ไหมครับ เกิดมีแรงดันในเส้นท่อใช่ไหมครับ pressure ตรวจจับได้นะครับ เห็นไหมครับผมก็คือวาล์วตัดนะครับ ผมวาล์วหยุดทำงานปั๊มหยุดทำงานนะครับ โชว์สถานะ ให้เราดูนะครับ pressure alarm นะครับ pressure alarm อย่างนี้เราก็ไปตรวจสอบที่ solenoid valve ได้เลยนะครับว่า มีปัญหาไหมทำไมไม่เปิดอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือไปตรวจสอบได้เลย อันนี้ก็คือแสดงว่าแรงดันในเส้นท่อเกินแล้วครับ ก็คือ pressure ตรวจจับได้ นะครับ ก็คือตัดระบบนะครับ จะไม่มี ให้อุปกรณ์เราเสียหายได้นะครับ ก็คือจะตัดเลยนะครับ ปั๊มหยุดวาล์วหยุดนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้ครับผมส่วนเซ็นเซอร์น้ำฝนอันนี้ผม ไม่ได้ต่อนะครับ ก็คือนี้ผมลัดวงจรไว้อยู่นะครับ ก็ลักษณะการทำงานเหมือนกันกับตัว pressure ครับ ถ้าฝนตกใช่ไหมครับ ถ้าฝนตกถ้าเซ็นเซอร์ตรวจจับได้นะครับผมน้ำปริมาณเกินพิกัดอะไรประมาณนี้ก็ตัดเหมือนกันนะครับผมตัดเหมือนคล้ายๆตัว pressure การทำงานเหมือนกันนะครับ การทำงานเหมือนกัน โอเค คราวนี้ ในโหมดของ อันนี้ผม test ไปแล้วนะครับ timer นะครับ timer ต่อไป จะเป็นโหมดของมือถือนะครับผมผ่านมือถือนะครับ ผ่านมือถือคราวนี้ จะ on นะครับ ผมจะ on มือถือนะครับ ผมเข้าแอปแป๊บหนึ่งครับผม โอเคนะครับ โอเค นะครับผมก็คือเป็นแอป eWeLink นะครับผม เปิดนะครับผม เหมือนกันครับผมถ้าเราอยู่ไหนที่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ ตัวเรามี Wi-Fi อยู่แล้วนะครับ มือถือเรามีอินเทอร์เน็ตสามารถเปิดได้เลยครับผมส่วนที่1นะครับ ผมเปิด นะครับ ส่วนที่2นะครับ ไปเรื่อยๆครับผม เห็นไหมครับ ก็คือตัวนี้ มันมี ตั้งเวลาได้ด้วยนะครับ อันนี้ตั้งเวลาได้ด้วยนะครับ เหมือนกันครับ ถ้าเราไม่อยู่หน้าตู้หรืออยู่ในสวนนะครับ เหมือนกันครับผมถ้าน้ำไม่ไหลนะครับ ตัดระบบเหมือนกันนะครับ ตัดระบบเหมือนกันนะครับ อันนี้ถ้าเราอยากทำงานใหม่ก็คือ มันจะ ไม่ reset ให้เราแค่นั้นเอง แล้วก็ให้ อาจจะให้คนงานไปดูที่ปั๊มใช่ไหมครับ หรือเราจะไปดูเองอะไรประมาณนี้ครับผมก็คือจะไม่รีนะครับ ก็คือทำงานดูไม่ขึ้นก็คือตัดเลยในครั้งเดียวนะครับ ส่วนตู้ใบนี้ นะครับ การทำงานก็จะประมาณนี้ครับผมประมาณนี้ผ่านมือถือได้ตั้ง timer ผ่าน timer ได้นะครับ ผ่าน timer ได้ โอเค ถ้าเกิด เรา run ใหม่นะครับอันนี้ผม run ใหม่ นะครับ run ใหม่ ผมสั่งผ่านมือถือ ดูดน้ำขึ้นนะครับ ดูดน้ำขึ้นนะครับ โอเค คือปั๊มจะไม่ตัดใช่ไหมครับ เกิดปั๊มคันนี้อาจจะเป็นที่ตัวปั๊มเองนะครับ ที่ตัวปั๊มเอง ปั๊มอาจจะกินกระแสเกินใช่ไหมครับกระแสเกินที่เราตั้งไว้ครับของตัว overload นะครับ ปั๊มตัดนะครับ ปั๊มตัดเหมือนกันครับผมก็คือทุกอย่างจะตัดนะครับ ก็คือจะโชว์สถานะ เปลี่ยนจากตัวนี้กลับขึ้นข้างบนแทนก็คือเป็น overload ของชุดปั๊มนะครับผมชุดปั๊ม ขึ้นสถานะปั๊ม off วาล์ว off นะครับ อันนี้เราก็ไป service ในส่วนของปั๊มได้เลยนะครับ ปั๊มอาจจะมีปัญหานะครับ ทำงานนานๆอะไรประมาณนี้นะครับ เกิดร้อนเกิด ลูกปืนดูนู่นนี่นั่นนะครับ ที่ตัวปั๊มนะครับ ก็คือเราไป service นะครับ service แล้วค่อยมากด reset นะครับกด reset นะครับ กด reset ให้เราบิดมา off ก็ได้ครับ อันนี้ผมทำงานอยู่เนาะของตัว Sonoff ผมหยุดนะครับ ก็ให้เรามา test นะครับ test ในของ manual ก็ได้ manual ปั๊มลองดูนะครับ ว่าจะตัดไหม overload ไหมประมาณนี้นะครับ หลักการทำงานนะครับ ก็จะประมาณนี้ ถ้าสนใจนะครับ ก็ลองสอบถามมาได้ครับผม อาจจะเป็นแบบไม่มี reset อยากใช้เป็น reset หรือไม่มี ระบบฟังก์ชันอะไรขึ้นมาเลย อยากจะเป็นแค่เปิดวาล์วปกตินะครับ ผ่านมือถือผ่าน timer อะไรอย่างนี้ก็ลองสอบถามเข้ามาได้ครับผม ออกแบบให้ได้ครับผมออกแบบให้ได้ โอเค อุปกรณ์ ราคามันขึ้นอยู่อุปกรณ์ครับขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ ราคาสูงราคาต่ำก็อยู่ที่อุปกรณ์ครับ มันขึ้นลงได้นะครับผม อยู่ที่งบของลูกค้าเองนะครับ ก็สนใจก็ลองสอบถามมาได้ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง เบอร์โทรไว้ให้นะครับผมทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ ก็จะประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ